เองก่อน
เรา
ถ้าวันนี้
อย่าเพิ่มดิ เออสักเคิมเลยนะ
บริษัทดีเราก็ดี
เออ
ไม่
คำถามคำถาม
คือ เขาถาม
สองเดือน
บริษัทดีอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราต้องถามว่า
สองเดือนสอง
เราต้องเชื่อมั่นกับใครก่อนต้องเชื่อมั่นกับตัวเองก่อนถ้าวันนี้เราไม่เชื่อมั่นกับตัวเองให้บริษัทดีขนาดไหน เราก็ไม่อยู่เพราะเราไม่เชื่อมั่นตัวเองไง
ใช่
ใช่
มีคนมาพูดเฮ้ย มาอยู่นี่ก่อนเนี่ยบริษัทเพิ่งเปิดมาอยู่ หัวหายหัวขาดจบ
เก็บทดสอบแบบร้อย อยู่ไป5-6 เดือนผลิตภัณฑ์กิน1.5 เดือนเพิ่มมากกว่า 4,800 เท่า
ไม่ได้ดึงข้อมูลเก็บกันไว้เลยใช่ไหมเวลาที่เขาส่งเข้ามา ได้ดึงเก็บไว้ไหม
ไม่ได้ดึงเลย
ข้อมูลว่า เป็นข้อมูลของนี่เป็นข้อมูลของทางแพทย์ไงของหมอไง มันไม่ใช่เป็นข้อมูลที่เขาทำขึ้นมาเอง
เวลาบอสพูดใช่ไหม
เวลาเขาพูดแล้วเขาก็จะ ฉายสไลด์ออกมา PowerPoint ออกมา
ก็ถ่ายสไลด์ให้ดู
ใช่ไม่ได้ดึงเพราะว่า เมื่อวานนี้แบบวันนั้นไม่รู้ทำอะไรที่ร้านนี่แหละแล้วพอบอสประชุมมันชนกันก็เลยไม่ได้ดึงไม่ได้อะไรเลย เออเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งใจนั่งฟังอย่างพี่วัดไงบางครั้งลูกค้ามาอะไรบางครั้งมันมาจังหวะเดียวกันมาเลย
มันเป็น เป็นข้อมูลสำคัญไงพอมันเป็นข้อมูลสำคัญปุ๊บ
เออ พี่วัดดึงแล้วแชร์มา
แล้ วเราทำเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
คือเราก็ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วข้อมูลของบริษัทมีอะไรบ้างบอสกำลังทำอะไร
จริงเราก็ต้องรู้อะนะ ไม่งั้นเราก็ตอบลูกค้าไม่ได้
บอสกำลังพัฒนาอะไร
ต้องขึ้นเทรน
เพื่อที่เราหนึ่ง
เพิ่มขึ้นเทรน
จะได้มั่นใจและจะได้ไม่ตกเทรนจะได้รู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราเข้ามาถูกที่ถูก
เป็นเหรอ
เป็นให้กว่า
บริษัท ไม่มีบริษัทไหนที่บอสลงมา
เพิ่มขึ้นเทรนของพี่วัดอ่ะได้4,800
เป็นเขาเรียกว่า เป็นติวเตอร์เป็นครูที่สอนเอง
เพิ่ม ขึ้นเทรน
ถามว่าวันนี้เจ้าของระบบลงมาสอนเอง
จาก 3,000 เป็น 4,800
ไม่ได้ไปจ้าง CEO ที่ไหนมาสอน
คำว่าเทรน
แสดงว่าเขาก็ต้องรู้ว่าไอ้ความต้องการหรือสิ่งที่
แต่คำว่าเทรน
คนในองค์กรสมาชิก
ประมาณเมื่อกี้
อยากได้คืออะไรเพราะบอสเขาทำเรื่องนี้มาอยู่แล้ว บอสคือใคร
เป็นสมชาย
บอสคือใคร
พี่วัดดึงแล้วแชร์มาหน่อยนะพี่วัดดึงมา
บอสคือใคร
ดรสมชาย
ดรสมชาย
แล้วดรสมชายนี่เป็นใคร
บอสคือ ประธานบริษัท
ประธานบริษัทจอยคอย
บอสบอสคือผู้ที่ทดลองยา
ถ้า
ถ้าบอสไม่ทดลองก่อนเราก็ไม่มั่นใจ
บอส เดี๋ยวนะ ไม่มีเจ้าของบริษัทไหนที่อยู่ในพีระมิด แต่บอสเรา อยู่ในพีระมิดทำไมถึงอยู่ในพีระมิด เพราะเอาสมมติผมเป็นดร.สมชายผมคือคนที่อยู่บนพีระมิดแรกเลย แล้วผมแนะนำคนแสดงว่าบอสทำเหมือนเรา บอสทำเหมือนเราศึกษาเรื่องยาแล้วก็ไปแนะนำองค์กรซ้ายองค์กรขวา แล้วก็พาองค์กรซ้ายองค์กรขวาทำงานพอหลังจากนั้นหน้าที่ของบอสหมดแล้วหน้าที่ของบอสต่อไปคือจะทำยังไง ให้ องค์กรนี้ มีเครื่องมือที่มีศักยภาพในการที่จะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เป็นเครื่องมือในการ สร้างรายได้การใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่นคง แล้วก็ ต่อไปคือบอสก็คือ ตอนแรกบอสก็ทำหน้าที่เหมือนกับเราคืออยู่ฝั่งซ้าย แล้วตอนนี้คือบอสไปอยู่ฝั่งไหน
ขวา
ฝั่งเขมรฝั่งลาว
ฝั่งขวาฝั่ง marketing
ฝั่งซ้ายต้องยังไง ฝั่งซ้ายต้องยังไง อ่ะ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ปึ๊บ เดี๋ยว
คือการตลาดฝั่งขวาเป็น marketing
นั่นส่วนหนึ่งทีนี้
ฝั่งซ้ายบริษัทระบบ ฝั่งขวา marketing
ทีนี้เดี๋ยวกันนะ ถ้าเราเปรียบเทียบใครอ่านเงินสี่ด้านมั่ง
ใครมั่ง
หรืออ่านแค่สองด้าน
ใครอ่านมั่งพี่ดาแชร์ไปใครอ่านมั่ง
ด้านหน้ากับด้านหลัง
เงินสี่ด้าน
แชร์ไปใครอ่านมั่ง
ฝั่งขวาคือ อะไรวะ
Employee
ฝั่งซ้าย Active
ฝั่งขวา
Employee กับ Employee
เอาง่ายๆฝั่งไหน action ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่งซ้าย Action
ฝั่งซ้าย
ฝั่งไหน passive
ฝั่งขวา
ขวา
ขวา
เพราะฉะนั้นตอนแรกบอสทำเหมือนกันกับเราก็คืออยู่ฝั่งซ้ายคือ action action กับสินค้าที่ตัวเองมีหลังจาก action แล้ว มีคนเข้ามาในระบบมีคนทำระบบ สร้างระบบก็คือบอสสร้างระบบเสร็จปุ๊บบอสก็ผันตัวเอง
เขียนมั่งยังไม่ดู
ไปอยู่ฝั่งขวา หน้าที่ของบอสคือหาสินค้าพัฒนาระบบของบริษัทเพื่อให้คนที่อยู่ในฝั่งซ้ายเนี่ยได้มีโอกาส
ใช่ใช่
ทำการตลาด marketing เพื่อที่จะย้ายตัวเองเข้าไปเป็นฝั่งขวาให้ได้ก็คือฝั่งขวาเวลาถ้าเราทำระบบจนสำเร็จแล้ว เรามีโอกาสหยุดแล้วรายได้เกิดไหม
เออ
อันนี้เขาเรียกว่า
Passive
passive income แต่จริงๆแล้วคำว่า passive income ไม่ได้หมายความว่าหยุดแล้วเกิดรายได้คือpassive income ในที่นี้หมายถึงว่า เราหยุดในสิ่งที่ เราผ่านมาแล้วเราไปพัฒนาในสิ่งที่จะมาต่อยอดคือหยุดตรงเนี้ยหยุดการ action แต่ไปทำยังไงให้มันเกิดระบบแล้วเกิดมีการ passive ขึ้นมาก็คือไปสร้างระบบไป เขาเรียกว่า ไปประสานงานไป ทำยังไงไปช่วยเหลือให้คนที่ กำลัง active อยู่เนี่ยให้เป็น passive ให้ได้
ไม่อะไร
E คืออะไร
E
E คืออะไร
อีคืออะไรพี่ต้อมตอบ
ลูกจ้าง
Employee ลูกจ้าง ใครเป็นผู้กำหนดรายได้
พนักงานข้าราชการ โรงงาน
โรงงานอ๋อแสดงว่า ไม่เกี่ยวไม่
ลูกจ้าง
เดี๋ยวก่อนนะ แสดงว่า ไม่เกี่ยวกับนายจ้างเพราะโรงงาน
นายจ้าง นายจ้าง
โอเคเพราะฉะนั้นเวลาพูดให้ควบคุมนะว่าเมื่อกี้ผมถามว่า E คือใครพี่ก็ต้องบอกว่า
ลูกจ้าง
ฝั่งนี้คือเป็นลูกจ้าง
ลูกจ้าง
แล้วลูกจ้างใครเป็นคนกำหนด รายได้
นายจ้าง
ไม่ใช่โรงงาน นายจ้างนี่ครอบคลุมหมดเลยเข้าใจปะนายจ้างมันครอบคลุมหมดเลย แล้ว S คือใคร
S คือ
ซูเปอร์แมนป่ะ
เจ้าของธุรกิจ
เจ้าของธุรกิจ
ตัว
ยังต้อง action ไหม ถ้าเมื่อไหร่ปิดร้านไม่ได้ขายของมีรายได้ไหม
ไม่ได้ ไม่มีรายได้รายได้ไม่เกิด
แล้ว B
B ก็คือ ตัวเราหรือเปล่า
Business Owner
Business Owner เจ้าของระบบ
Business Owner เจ้าของระบบเช่นใครมั่งยกตัวอย่าง
เจ้าของระบบ
เช่น
ตัว เซเว่น
เซเว่นใครเป็นเจ้าของระบบ
ระบบเครือข่าย
ใคร
SCP เจ้าสัว
เจ้าสัว แล้ว
CP
CP ด้วยเหรอ
เพราะฉะนั้นเราตอนนี้เราเป็น เจ้าของระบบได้ไหม
ตอนนี้
ผู้ประกอบการได้ไหมเป็น B ได้ไหม
เราเป็นเจ้าของระบบได้
ตอนนี้เราเป็นได้ไหม
ได้
ใช้เงินทุนเยอะป่ะมีเงินถึงตั้งแต่พันล้านขึ้นไปถึงหมื่นล้านยัง
ยัง
แต่ว่าตอนนี้เรายังอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่ง market ฝั่งนี้อยู่เรายังไม่ย้ายไปแต่เรากำลังทำฝั่งนี้เพื่อให้ย้ายไปอยู่ฝั่ง
เรายังอยู่ฝั่ง
ขวาให้ได้ งั้น ในการย้ายไปอยู่ฝั่งขวานั่นก็คือการ
เรายังอยู่ฝั่ง market
สร้างระบบเพื่อให้เกิดเขาเรียกว่าสร้างท่อเงินไหล ถามว่าช่วงแรกๆต้องใช้ความอดทนไหม ต้องใช้ความอดทน
พอมอ
คน ดูอาชีพนะ
อ้อ
อาชีพที่เราทำอยู่
แล้ว
ในตอนที่เราทำงานโรงงานเนี่ย
เนี่ย
เราทำงานโรงงานนะ เราเข้าไปทำงานโรงงานใหม่ๆ
ยังค่ะ
มันไม่มีกระดาษไม่มีกระดานให้เขียน ตอนเราเข้าไปทำงานโรงงานใหม่ๆ งานเยอะหรือเงินเยอะ
งานเยอะ
ไม่ใช่
ตอนที่เราเข้าไปทำงานใหม่
ตอนเราเข้าไปทำงานใหม่ๆงานเยอะหรือเงินเยอะ
อ๋อเงินเยอะ
เงินเยอะงานน้อย
เงินเยอะแต่งานน้อยเพราะเรายังทำไม่เป็น
ๆเงินเยอะแต่งานน้อย
เราต้องไปดูเขาก่อน
ใช่
เงินเยอะงานน้อย
แต่พอเราทำไปแล้วงานเยอะหรือเงินเยอะ
งานเยอะน้อยงานเยอะ
งานเยอะเงินน้อยเงินเท่าเดิม
เงินเท่าเดิม แสดงว่าเงินมันน้อย แต่ อาชีพที่เราทำอยู่เนี่ยที่เรียกว่า ของเราเนี่ยเป็นอาชีพเครือข่าย เครือข่ายมันก็จะมีเครือข่ายแบบชั้นเดียวกับเครือข่ายหลายชั้น ของเราเป็นเครือข่ายกี่ชั้น
30 30เขาเห็นแล้ว
ใช่
ถ้าเลย30ชั้นลึกไปแล้วเขาจ่ายไหม เอาแล้ว มาเรื่องแผนแล้วเนี่ย
จ่ายมี30 ชั้น
ต้องไปถามพี่ดานะว่า
อะไร
ถ้าวันนี้ เลย30ชั้นไปแล้วเนี่ยบริษัทยังจ่ายไหม
นั้นยังตอบผออยู่เลยผอยังยอมแพ้เลย
จ่ายไหม
ผอว่าเธอไปเอามาจากไหนยัง
จ่าย
ไม่จ่าย
เจอพี่สอยซะ
จ่ายก็
อะไรนะ
ไม่จ่าย
จ่ายจ่ายดิเขาก็จ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราทำอยู่
ก็วันนั้นผอว่าถามว่าพี่สอนผอถามว่าเธอไปเอามาจากไหนพอรุ่งขึ้นมาหนูโทรไปถามที่เราคุยกันอะ